ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะวันนี้นะครับ ก็พามาแซะช่างศาสตร์นะครับผมพามาดูงานช่างศาสตร์นะครับ นี่นะครับผมช่างศาสตร์นะครับ ก็วันนี้มาทำรางน้ำนะครับรางน้ำนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นราง DIY นะครับทำเองนะครับผมนี่วิธีการทำนะครับไม่ยากนะครับ วันนี้ถ้าทางฝนมาแล้วด้วยนะครับครึ้มมาแล้วช่างศาสตร์จะทันหรือไม่ทันทำไว้หลอกก่อนนะครับ
เดี๋ยว
ก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะมาให้กับ FC ได้ดูนะครับ ว่าวิธีการทำนะครับ ใส่เหล็กด้วยนะครับ อันนี้เหล็กสองใช่ไหมช่าง
ใช่ครับเหล็กสองหุ่น
เหล็กสองหุ่นนะครับ ผมก็ทำเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็การที่ทำนะครับ แบบนี้นะครับผมนี่นะครับ ก็จะเป็นบ่อพักนะครับบ่อพักตรงนี้นะครับ ยังไม่เจาะรูนะครับเดี๋ยวนะทำมาก่อนใช่ไหมช่างศาสตร์เขาเจาะที่หลัง
ใช่ เจาะที่หลังครับ
เจาะที่หลังมันจะเข้ากระชับดีนะครับ ผมว่า ลงมาถึงตรงไหนก็จะเจาะตรงนั้นเลยนะครับ อันนี้คือบ่อพักน้ำ จะมีต่อไหมช่าง
ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามเจ้าของ
โครงการไม่แน่ใจนะครับบางทีอาจจะมีต่อข้างนี้ข้างนี้ได้นะครับ
ต้องถามเจ้าของ
แต่ตอนนี้นะครับก็ทำรางมาไว้สำหรับตรงหน้าบ้านก่อนนะครับ ก็ฝนถ้าฝนตกหรือว่าน้ำมานะครับ ก็จะลงรางแล้วก็วิ่งเข้า บ่อพักแบบนี้นะครับ ก็ อันนี้นะครับเป็นงาน DIY สามารถทำเองได้นะครับ ผมก็ ท่านผู้ชมหรือ FC นะครับที่ได้ดูนะครับ ก็ ทำง่ายๆไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็ทำขุดเป็นรูปตัว V นะครับ ขุดเป็นรูปตัว V นะครับ แล้วก็เอาเหล็กใส่นะครับ เพื่อความแข็งแรงใช่ไหมช่าง
ใช่ครับเพื่อความแข็งแรงถ้ารางมันแตกมันก็จะ ไม่ขาดออกจากกัน
มันจะไม่ขาดออกจากกันเพราะว่ามันมีเหล็กเชื่อมอยู่
มันมีเหล็กเชื่อมอยู่
นี่ครับ ก็ งานแบบนี้นะครับ ไม่มีในตำราใช่ไหมช่าง
ไม่มีครับ
ไม่มีในตำรานะครับ ก็อันนี้นะครับช่างศาสตร์ DIY ทำเองนะครับผมนี่พี่นุ้ยมาดูตอนเสร็จนะครับ อันนี้นะครับดูเหมือนว่า ฟ้าฝนจะไม่เป็นใจนะครับ ก็เลยช่างศาสตร์บอกว่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นงานลักษณะแบบนี้นะครับ งานแบบนี้เลยนะครับ นี่เขาวางเอามาเอารถวิ่งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเห็นเป็นรางที่แต่งเสร็จแบบนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีความแข็งแรงเมื่อเช้ารถเหยียบยังไม่เป็นไรเลยรถเหยียบเอาทรายมาลงเอาปูนมาลงนะครับ ก็แข็งแรงนะครับ ความหนาก็อยู่ที่เท่าไหร่ช่างศาสตร์
ความหนาอยู่ที่ประมาณ 7-8 เซนครับ
7-8 เซนนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ที่เก่าก่อนนะครับ นี่นะครับอันนี้รถวิ่งได้นะครับ นี่นะครับสำหรับช่างศาสตร์นะครับ ก็ใช้ปูนเทโดยเฉพาะนะครับ ก็ไม่ใช่เวลาเทพื้นแบบนี้ไปเอาปูนฉาบมาใส่มันก็มันจะไม่ดีนะครับ แห้งช้าใช่ไหมช่างศาสตร์
ความแข็งแรงไม่มี
ความแข็งแรงไม่มี
ใช่
นี่นะครับก็
ถ้าใช้ปูนเทมันจะแข็งแรงกว่าปูนฉาบปูนสด
อ๋อ นี่นะครับก็จากปากช่างนะครับ
สวยงาม
ความแข็งแรงก็จะน้อยนะครับ
ใช่
ก็ถ้าเราใช้ปูนฉาบมาเท ความแข็งแรงไม่มี
ไม่ ไม่มี เพราะว่าเขาเอาไว้สำหรับแต่งเพื่อสวยงามไง
นี่นะครับผมก็อันนี้นะครับผมจากปากช่างศาสตร์เลยนะครับผมก็นี่นะครับ คลิปนี้นะครับ แบบนี้นะครับไม่มี ใครทำให้ดูนะครับเพราะอะไรนะครับ ก็งานบ้านๆนะครับ ไม่มีใครทำให้ดูแน่แบบนี้ใช่ไหมช่างศาสตร์
ใช่ครับ ไม่ค่อยมีใครทำให้ดู
เพราะว่า จริงๆแล้วนะครับ งานแบบนี้นะครับ เป็นงาน DIY ทำกันเองนะครับ ก็จะค่อยๆประหลาะทำเป็นรางไปแบบนี้ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
ประหลาะไปประหลาะมานะครับ ก็จะเรียบเนียนสวยแบบนั้นนะครับ
ใช่
ก็อันนี้นะครับเป็นแนวทางให้กับ FC ของแคะแซะแงะนะครับ ก็สำหรับใครที่จะทำนะครับ อยู่บ้านว่างๆไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็ไปซื้อปูนมาเทเป็นร่องน้ำแบบนี้ไม่ต้องไปใช้ท่อฝังนะครับ
ใช่ แล้ว
รางน้ำแบบนี้
แบบนี้รถจักรยานขี่ผ่านได้
ครับผมจักรยานนี่ขี่ผ่านได้
ไม่ต้องปิด
ลอกท่อง่ายด้วย
ไม้กวาดกวาด
ใช่นะครับอย่างถ้าทรายขังอย่างนั้นไม่กวาดใช้ได้เลยนะครับ
นะขี่ไม้กวาด ใช่ ดีกว่าเราใส่ท่อใส่ท่อก็กวาดยาก
นี่นะครับ ก็อันนี้นะครับช่างศาสตร์ไม่ได้หวงวิชานะครับ ก็ถ้ามีคนถามนะครับ ใครอยากรู้นะครับ ก็ติดต่อช่างศาสตร์นี่ ถ้าอยู่กำแพงช่างศาสตร์ไปทำให้ไหม
ไปอยู่ครับ ได้อยู่
ไปให้นะครับผมอ่ะฝากเบอร์โทรให้หน่อย
ไปได้อยู่ อ้าวเบอร์โทรก็ 0896433861 ครับ
นี่นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ฟังไม่ทันก็ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับ เห็นว่ามีประโยชน์แก่ FC ของแคะแซะแงะก็เลยนะครับ พามาดูนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ